นี่ก็คือ ซาวันน่ามอนิเตอร์นะครับ ก็เป็นตระกูลจุดๆๆของบ้านเรานะครับ ตัวนี้นี่ก็ มอนิเตอร์ก็พวกตระกูลตะกวดเนี่ยนะครับ ตัวนี้ยังตัวกลางๆนะครับเหมือนจะเคยเห็นนะตัวตัวใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าก็ใช้ ตู้ที่ใหญ่กว่าตู้จิ้งจกนะครับ นี่ก็ มาจาก ทวีป แอฟริกาครับ ว่า มีว่าสวรรณานะครับ เขาก็จะชอบ การเดิน ตากแดด กินจิ้งหรีดโอ้ย หันมามองด้วยความ อ๋อนึกว่า อันนี้ เวลา ที่เขาหันมานี้ก็จะ ให้ความรู้สึก ที่ เอ่อ หวาดเสียวนิดนึงนะครับ อ่ามีทั้งหมด ที่มือนี่มีมีห้านิ้วครับเมื่อกี้ลืมตาตอนนี้หลับตาครับ เริ่มเข้าสู่ กระบวนการ นอนหลับพักผ่อน พักก่อน ว่าเอ่อ นี่ครับ ซาวันน่ามอนิเตอร์ที่จะกำลังจะ นอนนอน พี่มามองหนูทำไมหนูหนูจะนอนนอนโอ้นี่ มีรูนะครับตรงตำแหน่งที่เป็นหูนะครับอันนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นระบบที่เขาเอาไว้ รับเสียงหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูความ สวยงามดูลายเขาดีกว่านะฮะก็ดูเอ่อตรงที่
ซาวันน่ามอนิเตอร์
ถูกต้องแล้วครับเนี่ยฮะก็นี่จะมี เป็นพวกตระกูลตะกวด
เออมันเหมือน
นี่นะฮะก็ตรงเส้นอ่าอะไรตามแนวเส้นกระดูกสันหลังก็จะมีเส้นสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็อ่า ตรงตรงจุด แต่ละส่วนนี่ลายก็ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าตรงทางไปทางบ้องตันแล้วก็ตรง หางนะครับสีก็จะ ขาวๆนะครับอ่าส่วนเลยขึ้นมาทางบ้องตันนี้ก็จะสีเหลืองๆนะครับ ก็ดูตัว ขนาดนี้นี่ก็ สัก เทียบไงดีวะอ่า ยาว ยาวกว่ามือยาวกว่ามืออ่าท่อนมือผมนะครับ อ่านี่ก็ อายุ อายุเขาบอกอายุยืนได้ถึง ยี่สิบปีนะครับ เอ่อ อันนี้ ซาวันน่านี่นะครับเขาก็เรียกเรียกแบบเอ่อทับศัพท์เลยนะครับว่า ซาวันน่ามอนิเตอร์นะครับ ก็ เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ยอดนิยมนะครับแล้วก็นิสัยไม่ดุร้ายนะฮะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เออไม่ต้องไม่ต้องถามผมนะว่าว่าผมขายว่าผมไม่ได้ขายครับผมมา เดินดูงานอีเวนท์ที่ซีคอนบางแคนะครับ บอกว่า เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายขายคล่องหรือเปล่า นะฮะ นี่ก็จะลืมตาแล้วก็หลับตาเป็นพักๆพักก่อน